นมัสการครับพระอาจารย์
อ้าว เจริญพร คนมีโชคหน้าเดิมๆ อีกแล้วตัวนี้ <laughs> ก็ถามอีหลีในต้น คันบ่เว้นบ่มาอันบ่ ต้องบรรยากาศจังซี่จังสิเข้าได้เห็นบ่
ไปเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้
บ่โอ้
ครับ
แม่นตัวซั่นน่ะ
มื้อนี้ไปเกี่ยวข้าว
บ่
ครับ
ไปนำกันเบิดนี่
แม่นครับ จากนี่แหละครับ รวยไม่เลิก บ่ คลองพารวยครับ ไปซอย มื้อนี้ไปซอยเกี่ยวข้าว แต่ว่ายังบ่ทันแล้ว มื้ออื่นก็สิไปซอยอีกอยู่ซั่น
โอ้ย บ่มื้ออื่นพระอาจารย์เลยเนาะ
ผมก็ว่าอยู่ เกี่ยวข้าว
บ่ได้ว่าสิไปเกี่ยวซอยนี่ สิไปเบิ่ง สิไปยืนเบิ่งซื่อๆ ดอก
ลุกขึ้น โอ้ย คือบ่เห็นอากาศ พระอาจารย์ไกล ไอ้ผ่านมาทางนี้แน่เนาะ ซั่น คิดอยู่คือกันนี่ครับ แม่น
อันใดล่ะ เขามาอันใดล่ะ
ไลฟ์สด ฮะ
เขามาอันใด เขามาหยังนี่
โอ้ ก็ เอ้า ผมได้ยินข่าวแว่วๆ เนาะ เห็นพระอาจารย์
คือได้ยินข่าวเร็วแท้ คือสิหูดีแท้
<laughs> มีสายลับอยู่ในอยู่ครับ
บ่
ครับ
อ๋อ ยินข่าวหยังเนาะ
คือว่ามีความเคลื่อนไหว มีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินคือว่าซั่นครับ
น้อยพลิกอีหลีนั่นแหล้ว จวดมาโลดเนาะ
จวด ปานบั้งไฟเหมือนตัวนี้
โดยบ่ทันตั้งตัวเนาะ ครับ กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
เออ
โอ้ย ผมตอนแรกผมก็คิดว่า ป๊าด งวดนี้นี่ แนวเณรน้อยเนาะ เพิ่นฝาก เพิ่นฝากจดหมายปี้น้อยกลับมากับเณรน้อย
ปี้น้อย
เอามาให้พระอาจารย์นะครับ ตั้งแต่คืนต่องวด
มันเป็นปี้สีขาว
ครับ ก็คิดว่าแนวตัวเลขก็มีตัวหนึ่งที่มันแดงจึ่งขึ่งเลยสำหรับฝันแรกนั่นน่ะ ก็คิดว่าแม่นคักๆ แล้วล่ะ บาดนี้คือว่ามาแบบเปลี่ยนแปลงแบบพลิกไปแบบนี่เลย ตีลังกา
พลิกนะ เพราะว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ กำลัง ในความฝันกำลังกวาดตาด
กวาดตาด กวาดลานวัด
เออ กวาดลานวัดอยู่นะ
ครับผม
บัดนี้มีรถกระบะคันหนึ่งขี่เข้ามา
ครับผม
ขี่เข้ามาแล้วก็กระบะกันนี่ก็มา เพราะว่ามันนั่นเป็นแคปนะ กระบะอันพวก ครับ สี่ประตูนะ
ครับ
กระบะสี่ประตูแม่นั่น เขาเข้ามาในวัด
ครับผม
รถลงมาก็เลยถามว่ามาพากันมาหยังล่ะล่ะ ว่าซั่นดอก
ครับ
มาหาพระอาจารย์นะว่าซั่น เอาของมาให้ว่าซั่น เอาหยังน้อว่าซั่น โอ้ เมื่อวานที่พ่อฝากเณรมาน่ะ มันบ่แม่นจ้าว่าซั่น
ครับ
เพิ่นได้เอามาให้ เอาให้อันนี้มาให้ใหม่ว่าซั่น อันเมื่อวานบ่แม่นว่าซั่น
เพิ่นเอาหยังล่ะมาให้ครับ ซองผ้าป่าอยู่บ่
จักแล้ว บ่ได้ฮู้จักเนาะ
บ่
เขาบ่ได้ฮู้ เขาว่ามันจะเอาของมาให้นะ พ่อบอกมาให้
ครับผม
นั่นนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มาหลายคนปานใดครับอาจารย์
อยู่เต็มที่มันเต็มรถเลย มาหลายบ่ล่ะ มาหลายอยู่จ้าว่าซั่น เขาก็ว่าส่ำนั้นล่ะ บ่ได้ถาม บ่ได้ไปเบิ่งนะ
โอ้ แต่ว่าที่ลงมามีผู้เดียว
เออ
โอ้
เข้าใจบ่
มาหนึ่งคันรถกระบะ แต่ว่ามีแต่ผู้หญิง เห็นแต่ผู้หญิง
รถกระบะสี่ประตู
ครับ
แต่ว่าตุ้มหนึ่งบ่ลงมา ลงมาผู้เดียว
ครับ ลงมาผู้เดียว
คนขับก็บ่ลงนะ
ครับ
ให้แต่คนอยู่นั่งข้างคนขับลงมา เลยว่าเขาเอาหยังมาให้ล่ะว่าซั่น พ่อฝากมาให้ มื้อวานพ่อฝากนี่น่ะมันบ่แม่นจ้าว่าซั่น
ฝากมาผิดอัน
เออ มันก็เลยจกมาให้เด็กน้อย อันบ่แม่นเด็กน้อย คนนั้น ผู้สาวแน่นี่นะ อันเป็นวัยกลางๆ อันนั้น ตั้งแต่สมัยที่มันกันได้อยู่น่ะ
ครับ
ไปจกมาให้เป็นซองสีแดงนี่บัดนี้
ซองสีแดง อั่งเปา
จักแล้ว บ่ฮู้จักแล้ว ว่ามันเอามา
เก้า อันซองแดงผมก็เห็นแต่อั่งเปาแล้วครับ
จัก พอดีเขาให้แล้วเขาก็ยื่นเอาให้แล้วก็เขาก็รับเอา
แบงค์พัน
ซองสีแดง
บ่ ในซองไหมครับ
จักแล้ว บ่ทันได้เปิด
อ๋อ
พอดีเขายื่นให้ก็เลยว่า อันเพิ่นฝากมาบ่นี่ อันเพิ่นจ้า มื้อวานเพิ่นให้ผิด ให้เณรมาผิดเพิ่น
ครับ
พ่อก็เลยบอกมาให้ใหม่ มาให้ เขาก็ยื่นให้เป็นซองสีแดง
ครับ
ยื่นให้ปั๊บแล้วก็ว่า บัดนี้พวกหนูกลับก่อนเด้อจ้า ว่าซั่น
เอาซองมาส่งซื่อๆ แล้วก็กลับเลย
เออ
แสดงว่าตั้งใจที่จะมาส่งโดยตรง ครับ
บัดนี้เฮาก็ พอได้เขากลับแล้วก็บ่ได้ว่า บ่ได้ถามหรอกว่าอยู่บ้านใดยังบ่ได้ถาม แต่ว่า
ครับ
มันก็เขากลับแล้วก็ได้มาเปิดถุงซองเบิ่งนั่นน่ะ
ครับ
ก็ได้เห็นตัวนี้เลย นั่นน่ะ
ตีลังกา เดี๋ยวเด้อครับ บัดนี้
อันเก่ามันก็ใส่ก็บ่เขียนบัดนี้เก่ามันใส่
อันเดิมอยู่ไหนนั่นน่ะ
เออ นี่ค่ะ
ใบที่เณรน้อยเอามาให้
เณรน้อยมาให้
ครับผม เป็นตัวเลข 163 นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวสีธรรมดาสีน้ำเงินนี่แหละ แต่ว่าเขียนเลขสองตัวก็คือ 61 เลขสองตัวเขียน 61 ถ้าเป็นตัวสีแดงนะครับ บาดนี้ ผู้หญิงที่มาล่าสุดมาบอกว่า พ่อฝากมาผิดอัน มันบ่แม่นที่ฝากมารอบที่แล้ว ก็เลยเอามาส่งใหม่นะครับ ตัวเลขกลับตาลปัตรกันเลย 361
ตอนแรกเป็น 163
ครับ ตอนแรกเป็น 163 บาดนี้เขียนมาแบบนี้เลยเปล่าครับ
เขียนแบบนี้เลย
จาก 163 เปลี่ยนเป็น 361 แล้วก็เลข มีเลขสองตัวอยู่ข้างล่างคือเก่า ก็เป็นเลข 61 เป็นเลขตัวเดิม
คือเก่า
นะครับ
แต่ว่าสิมา มีข้างล่างมัน
บาดนี้แถมพิเศษมาก มีเน้นล่างมาด้วย ยอดกฐินไปไหน เน้นล่างเขียนมาว่าเน้นล่างเลยบ่ครับ
มันเขียนมากันเลย
มานี่6ตีลังกาไว้กลายเป็น9ทันทีครับ91เน้นล่างพะนะ
จนแล้ว
น่าคิดน่าคิด หรือหนึ่งจะมางวดนี้บ่
มาสิเด้
ครับ
เปิดออกมามันเป็นจังซี่เนาะ
แต่ว่าเอาให้แล้ว เพิ่นก็กลับไปโลด
เขาก็บ่เฮาท่านตอนเขาลากลับเฮาท่านได้เปิดเบิ่งหรอกว่าเขามาก็ได้ว่ามันก็ได้จึงมาเปิดว่าซั่นดอก
ครับ ครับ
พอดีครับมันเขาออกจากวัดก็ได้เปิดจังซี่นะ
ครับ
มันก็ส่ำนั้นตัว
ตัวหนังสือเป็นตัวมีสีแดงบ่ครับอาจารย์
บ่แต่ว่าเป็นในมันอยู่ในซองสีแดง
ซองน่ะสีแดง
เขาซองมาให้เป็นสีแดง
แต่ว่ากระดาษ
เป็นสีขาวอยู่ข้างใน
ดึงออกครับบัดนี้ดึงออกมาลายมือไอ้ตัวหนังสือก็เป็น
จังซี่ล่ะ
สีน้ำเงินจังซี่
เออ แต่ว่าเป็นตัวในซองแต่ว่าซองสีแดงเขาใส่สีแดง
แดงแต่ซองเนาะครับเนาะ โอ้ ของขวัญปีใหม่ถ้าเป็นซองแดงจังซี่
สิแม่นตัว
เนาะ
อั่งเปาคือว่า
อั่งเปาสิแม่นอั่งเปาครับว่าซั่น อั่งเปา อั่งเปานี่คือ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าหยัง
อั่งเปา
อั่งเปาเนี่ยค่ะทับศัพท์
ทับศัพท์เหรอ อ๋อ ไม่ใช่โบนัสใช่ไหม
ไม่ใช่โบนัสค่ะ อั่งเปา
ไม่ใช่โรงงานเนาะ
ไม่ใช่ อั่งเปาก็เหมือนที่เขาให้ตอนตรุษจีนค่ะ ให้อั่งเปา ให้เงินกินขนม เงินขวัญถุง
เอ้า บาดนี้ ได้อั่งเปาก่อนปีใหม่ครับผม นะครับ ตัวเลข 361 แล้วก็ 61 นะครับ เรายังมีเขียนบอกว่าเน้นล่าง 91
ผู้หญิงเอามาส่ง
ครับ แต่เป็นผู้หญิงเอามาส่ง
แต่ว่าฮู้จักว่าจำนวน เพราะว่าเขาบ่ลงรถ เขาลงมาผู้เดียว
ครับ แต่ว่าเขาขี่รถกระบะเข้ามา
รถกระบะสี่ประตู
สี่ประตู
ถามว่ามาหลาย พากันมาหลายบ่ มาหลายอยู่จ้า
ครับ
กระบะ แต่ว่าบ่ได้ฮู้จักว่าคนเท่าใด
ครับ กระบะสี่ประตูนะครับ มีแต่ผู้หญิงมา ฟังดีๆ เด้อครับผม ความฝันพระอาจารย์เนาะ บางเทื่อ
เห็นสี
อาจสิมีปริศนาอยู่ในหั้นก็ได้ คือจัง
พวงมาลัย
แม่นครับ คือจังพวงมาลัยหกพวงนั่นล่ะ ผู้หญิงเอาพวงมาลัยมาให้หกพวงนั่นล่ะ นะครับ เป็นปริศนา
มีผู้หนึ่งอะคอมเมนต์มาว่าที่เขาเอาไข่มาให้
ครับ
มื้อท้ายน่ะ เขาไม่ถวายไข่ยังไงก็ศูนย์ยังไงก็ไม่มา เพราะเขาไม่ถวายไข่พระอาจารย์
อ๋อ เขาบ่ได้ถวายไข่
เออ มื้อที่ว่าเห็นเต็มๆ น่ะ
แต่เอามาวางไว้
มาวางไว้ แต่เขาบ่มาถวาย
บ่ได้ถวาย
ซั่น ศูนย์ไม่มาแน่ เออ อันนี้ตัวนั้น เพราะว่าครับ ทุกมื้อตีความฝันเอานี่
ครับ เอฟซีก็พิจารณาอยู่คือกันเนาะ เพิ่นก็พิจารณาอยู่คือกัน เพราะว่ามื้อสุดท้ายเอาไข่มา แต่ว่าบ่ได้ถวายพระอาจารย์ แต่ว่าเอามากองไว้ลานวัด บ่ได้ถวาย พระอาจารย์ก็บ่ได้ไข่
บ่ ก็เขามาไว้เนาะ
ครับ เอามาไว้
เพราะว่าเขาบ่ได้ว่าถวาย เพราะว่าเขาคือมาก็บ่เห็นคนแล้วเนาะ
เอามาไว้มื้องาน แต่เลขชุดนี้ก็บ่มีไข่นี่ บ่มีศูนย์นี่ครับ บาดนี้เนาะ หรือว่าศูนย์จะเซามาแล้ว
จัก แต่ว่าก็ทุกเที่ยคันว่ามีมันต้องมาโลดแหม ติดต่อโลดดิ
ครับ
มันจั่งใดซั่นดอก ก็คือว่าสิให้เจ็ดงวดว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าคันให้เจ็ด เพราะมันได้ห้าแล้วแม่นบ่
ครับ
มันสิเดียว วันที่ 1 วันที่ 16 แม่นบ่ล่ะ เป็นเจ็ดพอดี
ครับ วันที่ 1 แล้วก็วันที่ 16 เนาะ แล้วก็วันที่ 30 อีกรอบหนึ่งนะครับ
นั่นน่ะ อยู่ประมาณนี้ เพราะว่ามันอยู่ในนี้
ในปีนี้แม่น
มันจะได้ครบ
ในปีนี้
มันจะได้ครบเจ็ดนะ
ครับ พอตอนนี้ห้างวดแล้ว
มันบาไปก่อนบ่งวดนี้
กะ
จุดเตี้ยคันนั้น ต่องวดนั่นสิ คันว่าใครมาดูดิ
ครับ
ก็นี่ บัดนี้มีแต่ผู้หญิงที่ข้างหลังมานี่ จักเป็นจังได เห็นบ่งวดพวกนึงมีแต่ผู้หญิงมาถวาย ถวาย ถวายแต่ข้างล่าง ข้างล่างน่ะ
รอบนี้ก็ผู้หญิงมา ผู้หญิงในนามสี่เด้ครับพระอาจารย์
จักก็บ่ฮู้จักแล้ว อันนั้น
สิเป็นตัวแปรอีกบ่ แล้วรถกระบะที่ขี่ขับเข้ามาก็เป็นกระบะสี่ประตู
จักอันนี้
ครับ สิเป็นตัวแปรอีกบ่เนาะ
จักไปพิจารณาเอาโลดนะ
ครับ คือเขียน แม่นลงมาคนเดียว เขียนตัวเลขให้ก็จริงอยู่ แต่ว่าคือจั่งงวดบางหันล่ะ มีเว้า มีบอกตัวเลข ไข่เอามา 42 ฟอง เอามาแปดฟองบ้าง ได้ยินเสียงปู่ 8003 บ้าง แต่ว่ามันอยู่ในปริศนา มันมีปริศนาให้ต้องตี ให้ต้องคิด ต้องวิเคราะห์ต่ออีกจังซี้แหม เนี่ยครับ ผมก็เลยคิดว่าจั่งซั้นรอบนี้นี่ ที่มาเฉพาะผู้หญิงเนี่ย สิมีนัยยะสำคัญหยังบ่ แล้วรถกระบะก็สี่ประตู ถ้าสมมุติว่าสิเอาสี่มาเติมเพิ่มนี่ มันสิมาเปลี่ยนกับตัวใด
จักแล้ว อันนี้อาจารย์ก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
ใส่ก็ใส่ซองพร้อม
เพราะว่า
ซองก็ลักษณะสี่เหลี่ยม
ซองก็สี่เหลี่ยม แดงจึ่งขึ่ง
ก็แค่รับเขามาก็เท่านั้นเนาะ ก็ครับ มาตามที่ ตามในความฝันนั่นแหละว่าฟัง
ครับ
แต่ว่าเขามาให้ก็คือตัวนี้ล่ะ ครับ คืออันนี้ล่ะ ในซองน่ะ
ถ้าตัวที่จะขึ้นจะลงได้เป็นสี่นี่ ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาถ้าเกิดมีการขึ้นแต้มลดแต้มเนี่ย ก็ควรสิขึ้นแค่แต้มเดียว ลดแค่แต้มเดียว ถ้าจะมีเลขสี่มาเกี่ยวข้อง ตัวเลขอยู่ในนี่ 361 นี่ บ่แน่นี่ 3 อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 ก็ได้ อาจจะเป็น 461 ไปจั่งซี้ ถ้าสมมุติตัวเลขในนี่ไปออกอีหลี อันนี้คือเว้าตามความคิดเห็นนะครับ วิเคราะห์ซื่อๆ เด้อครับเด้อ นะครับ
เพราะว่ามากับผู้หญิงมา
แม่น
คันรถ
แม่น
ลงมา ก็มีแต่ผู้หญิง ลงมาผู้เดียว
แม่น
รถก็สี่ประตู
นะ มันว่าตามความฝันความนั่น
ครับ จั่งใด เอ๊ะ แต่ว่า จากความฝันของพระอาจารย์เนาะ เอฟซีที่เพิ่นฟังอยู่เพิ่นก็คงสิมีความคิดเห็นอยู่ดอกเนาะ จั่งใดก็ให้ซอยกันคอมเมนต์มาครับผม แชร์กันครับผม แบ่งปันกันเนาะ มีความคิดเห็นเป็นประการใดก็ให้แสดงความคิดเห็นมานะครับ
เพราะว่างวดนี้คือสิบ่ลำไรคือไข่ดอก
ถ้ามาจั่งซี้เนาะ
ถ้ามาจั่งซี้ เพราะว่าไข่ คันไข่มาดูนะ
ครับ
ถ้ามาถวายไข่มา วันเรียกมาสามมื้อซ้อนก็มีเนาะ
ครับ
ก็จบไปเป็นบ่ายอีกสองมื้อจั่งมา
ครับ
แต่ว่าบ่เฮ็ดหยัง มาแต่ไข่ ถวายแต่ไข่ คือจั่งงวดสุดท้ายที่ว่าเอาไข่มาวางไว้แต่บ่ได้ถวาย
เต็มเดิ่นอยู่ติ
เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็บ่เห็นไผเนาะ แต่ว่ามันก็เต็มอีหลีน่ะ
ไข่วางอยู่เต็มเดิ่นเนาะ
บ่ได้รู้จัก
ครับ
เพราะว่าจักสิแล้วแต่สิพากันเฮ็ดจั่งใดนะ นี่คือว่าผมฝันให้ฟังซื่อๆ
ครับ
นั่นน่ะ คันมาลักษณะนี้แล้ว พระอาจารย์ว่าคือสิบ่ลำดีลำไรคือไข่
ครับ
ถ้าไข่ลำดีลำไรโพด โอ้ ตั้งโดนมาแล้ว ตั้งโดนมาอีกอยู่
เอ้า แต่ว่าก็จั่งใดก็แล้วแต่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เป็นแค่ความฝัน ที่พระอาจารย์เพิ่นฝัน แล้วก็เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นตัวเลขสิออกหรือบ่ออก ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นว่าเป็นตัวเลขนี่อยากอันนี้ใส่โลดดิ อยากยิงเย่ใส่โลด
ทีแรกว่าสิบ่เอิ้น ว่าสิบ่นั่นมาดอก ว่าสิจ่มให้อีกเนาะ ว่าซั่นดอก คันไปเห็นเขาเอาไปว่ากันมาได้ ตัวนี้มันใส่บ่สิว่าอยู่แล้ว
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ดอกช่วงต้นงวดครับ อาจจะเคลื่อนไหวสักมื้อสองมื้อสามมื้อ แล้วก็น่าจะหยุดไป
แต่ว่าคิดแล้วคันมาลักษณะนี้มันเคย
ครับ
สิบ่อันนั้นสินิ่งได้บัดนี้
ถ้ามาลักษณะนี้นะครับ ครับ
เห็นบ่อัน คือจั่ง 70 ก็นิ่งๆ ปั๊บโลด เห็นบ่
ครับ
มันน่ะ เห็นบ่ สิบ่ติงคิง บ่ติงรู้ อันงวดมันติงรู้โพดบาดนี้
มัน อ๋อ
มาลำดีลำไรมา แต่ว่าผู้หญิงมาลูก มาลูก ครับ มา บ่ขึ้นมาจังพุทธเที่ยนั่น
ครับ
มันยิ่ง
ให้ว่ายืนยันสิอยู่ล่างอย่างเดียว สี่นี่ สี่นี่สิบ่ยอมขึ้นเทิง สิอยู่ล่างอย่างเดียวเนาะ
อันน่ะ คุ้มได้ก็บ่ขึ้นนั่นน่ะ
ครับ งวดที่ผ่านมา
แต่ว่าก็จะว่าแปลกๆ ไข่ก็มาบ่มาถวาย
ครับ
มากองไว้ซื่อ อันนี้บ่ได้ อันนี้อาจารย์บ่ได้ไปสิแก้ตัวได้ บ่ได้ว่าสิดีนั่นนี่
ครับ ครับ
เพราะว่ามันก็แม่นตามที่ความฝัน บ่ของเฮาบ่ได้ว่าถวายเนาะ เขาบ่ได้ว่าถวายเนาะ
รอบสุดท้ายบ่ได้มาถวาย
เขามากองไว้
เขามากองไว้ซื่อ
ๆ มันก็ดีมาถวายมื้องานบอกว่าซั่น
เอ้า จั่งใดก็คิดว่าถ้าแนวทางอันนี้นี่ ถ้ายังสิมีความเคลื่อนไหว คิดว่ามื้อแลงพระอาจารย์กันก็ต้องมาอีกแหละ ผมคิดว่าถ้าจะมีความเคลื่อนไหวครับ
แม่นๆ มันสิใน 3 มื้อนี่แหละ
ครับ
ถ้าหลังจากว่ามื้ออื่นบ่มีหยังก็คือ
น่าจะจบแล้ว
เออ น่าจะจบแล้วก็รอพุ่นอยู่บ้าน ไปก็มาใหม่
รอวันที่ 14 15 โอ้ บ่แม่น รอวันที่ 29 30 เนาะครับเนาะ น่าจะช่วง
มาลงคลิปทีเดียวก็ได้วันที่ 30 โลด
ครับ ก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นสิให้เว้นมื้อได้บ่เกิน 3 มื้อครับ เพิ่นสิตามหา ถามหาพระอาจารย์ไทยโลด
ก็คอยถ้าเบิ่งคือกัน
ครับ เพิ่นก็คอยเพิ่นก็หาเนาะ
นี่ คันเขามาหา ผูกไทมาได้คนมีโชคเด้อบัดนะ
ผูกไท
แต่งตัวดีๆ มาเด้อบัด
โอ้ย ไปหาไทไสเนาะ
คนขายเครื่องกรองน้ำ
เอาตั้งแต่ตัวแล้วก็มีแต่นี่แหละ
ครับผม เอาละ ชัดเจนแล้วเนาะ เดี๋ยวจังได๋ก็ซั่นก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะ